สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พี่อ้อทุกคนนะคะ วันนี้พี่อ้อก็อยู่ตรงชานชาลา ที่108นะคะ เราก็จะมารีวิว รถ เวียงจันทร์นครหลวงเวียงจันทร์กรุงเทพนครหลวงเวียงจันทร์วันนี้เปิดวิ่งวันแรกนะคะ เราก็ มาดูเลยค่ะ การทำงานนะคะ ช่วยเขายกไหม
คะ
ช่วยเขายกป่ะ
เขาตะแคงตะแคง A2 ชั้นบนนะครับ ใช่ไหมฮะ เป็นที่นั่ง A2 ครับ
ครับผม
สัมภาระกระเป๋าไว้เล็กไว้ด้านบนได้นะครับ
ครับผม
ตัวโดยสารครับ
ครับ เปิดได้ เปิดไม่ได้
มีอะไรแตกหักไหมครับข้างใน
มีครับ
อ๋อครับผม
ยังไม่เป็นไรเอง
ครับ เรามีที่เสียบชาร์จแบตอยู่ด้านบนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาไปเที่ยวเวียงจันทร์นะครับออกจากต้นทางกรุงเทพ20 นาฬิกาตรงไปสิ้นสุดปลายทางที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับเราจะใช้ ระยะ เวลาในการเดินทางประมาณ 12 ชั่วโมง 30 นาที นะครับด้วยระยะทาง 648 กิโลเมตร แล้วก็วันนี้เที่ยวแรกเลยนะครับวันนี้เที่ยวปฐมฤกษ์เลย รถของเราก็จะเป็นรถ VIP นะครับเบาะนอนโห นอนได้สบายมากนะครับเบาะนิ่มเบาะใหญ่เบาะกว้างมีที่เสียบชาร์จด้วยนะที่เสียบชาร์จก็มี นะครับที่เสียบชาร์จเราก็มีชาร์จแบตได้แล้วก็เดินทางได้สะดวกสบายครับไม่ต้องไปต่อรถอีกเลย ออกต้นทาง กรุงเทพเนี่ยสิ้นสุดปลายทางที่เวียงจันทร์เลยนะครับเราจะไปถึงประมาณ 8:30 นนะครับของวันพรุ่งนี้ ถึงประมาณ 8:30 น
ถึงเวียงจันทร์ถึงที่เวียงจันทร์เลยใช่ไหมแล้วถึงที่ด่านกี่โมง
ไปถึงที่ด่านประมาณ 6 โมงเช้าครับเพราะว่าด่านไทยเปิด 6 โมงเช้านะครับเราต้องรอด่านไทยเปิดก่อน
เราต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
สำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมนะครับอย่างแรกเลยคือหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตนะครับหนังสือเดินทางแล้วก็หลักฐานการฉีดวัคซีน2 เข็มขึ้นไปนะครับที่ต้องเตรียมก่อนออกเดินทาง แล้วก็สำหรับผู้โดยสารที่จะไปเที่ยวลาวเนาะสามารถแลกเปลี่ยนอัตราเงินไทยเป็นเงินลาวได้ นะครับแลกเปลี่ยนอัตราเงินไทยเป็นเงินลาวจะอยู่ที่1 บาทต่อ600 กีบนะครับตอนนี้เงินลาวเฟ้อมากเลย นะครับ1 บาทไทยเท่ากับ600 กีบถือว่าเท่าตัวเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับผู้โดยสารก่อนนะครับ
ชั้นล่างชั้นบนนะชั้นล่างชั้นล่างใช่ป่ะ เห็นเขียน43
Okay, two seats, one and two seats.
Yes.
Yes.
Thank you. Thank you.
ครับ
ไม่ต้องมานั่งรถผู้โดยสารตกเครื่อง
ผู้โดยสารตกเครื่องไม่เป็นไรนั่งเครื่องไม่ได้ชมวิวเหมือนรถทัวร์นะ
นี่นะวันนี้โชคดีนะ
<laughs> วันนี้โชคดีได้นั่งเที่ยวปฐมฤกษ์เลยถ้านั่งเครื่องไม่ได้ชมวิวเหมือนนั่งรถทัวร์นะครับรถทัวร์ได้บรรยากาศกว่าเลย
มีสายไหว้มึงโชคร้ายมึงก็ยังมีความโชคดีของมึงอยู่
ครับผม
เปิดปฐมฤกษ์ให้เขาอะ
ครับผม
เมื่อกี้เนี่ยเครื่องผมอะมีประมาณ6 วันไม่รู้ต้องเสียค่า
อันไหนนะครับ
ของที่ผมใช่ใช่เห็นเมื่อกี้พนักงานรถเห็นเขาบอกว่า
ของ
จะเสียค่าเครื่องด้วย
อ๋อค่าระวาง
ใช่ใช่ใช่ค่าหวังเท่าไหร่ไม่รู้พี่ผู้ชายมาบอก
อ๋อเดี๋ยว ผมถามให้อีกทีหนึ่งนะครับครับผม
ครับผมได้ หรือว่าไปเสียที่โน่นหรือว่ายังไง
เดี๋ยวผมถามคนขับให้อีกทีหนึ่งครับ
จะได้รู้ ครับ
เดี๋ยวสวมแมสให้เรียบร้อยด้วยนะครับผู้โดยสาร โอเค 1 2 3
ผู้โดยสารเขาต้องการอะไร
4 5 6 7อ๋อพอดีสัมภาระเยอะว่าจะต้องไปเสียที่ด่านอีกไหมเสียค่าสัมภาระค่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวต้องไปคุยกับเขาที่ด่านได้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เราไปคุยกับที่ด่านได้
ต้องไปคุยกับเขาที่ด่านแต่อย่างสัมภาระอย่างนี้มันติดตัวได้ไม่เป็นไรเนาะ มันไม่ได้เยอะมากมายมันก็ยกลังมา
ใช่
แล้วเราจะมีอะไรอีก
ครับก็จะมีเหลือตอนเสิร์ฟอาหาร รับผู้โดยสารเสร็จแล้วก็จะเหลือแค่เสิร์ฟอาหารแค่นั้นแหละ
เสิร์ฟ
ใช่เดี๋ยวรอด้านล่างนะ Excuse me, blanket. รับผ้าห่มนะครับ
รถที่ไปโดยสารไปลาวใต้ก็มีด้วยเหรอปากเซมีด้วยเหรอ
ไปลาวใต้มีครับ
มีเหรอ
รถออกเที่ยวเวลา 2 ทุ่มเหมือนกัน
อ๋อแต่
ครับเป็นรถปรับอากาศชั้น 1พิเศษครับผม
ศูนย์เดียวกันไหม 99เหมือนกันหรือเปล่า
99เหมือนกันครับรถที่วิ่งระหว่างประเทศเป็นของ99หมดเลยนะครับเป็นของรัฐหมดเลยครับผม รับผ้าห่มนะครับ
ข้างหน้าได้แล้วเหรอ
ได้นะ ผู้โดยสารรับผ้าห่มนะครับ ข้างล่าง3ผืน รีวิวข้างล่างบ้าง Excuse me, blanket sir. โอเคครับครับ
เอายังไงสองชุดอะ
สองชุด
เอาตัวจริงสองชุดใช่ไหม
ตัวจริงสองชุดเลย
เอาไปยังไงเนี่ย
กระชุดหนึ่งใช้ผู้โดยสารอีกชุดหนึ่งส่งดานเด้
เออลืม
ก็สิบ่ส่งดานตีเขาจับได้
ลืมดานแม่ห้องนุ่งสองชุด
เราไปเสียเงินอยู่ดานอีกได้
เพราะว่าต้องถาม
เสียเงินไป30,000
ต้องถามก่อนไงเพราะว่าเราจะได้ปริ้นให้ถูก
เอาไปดานแม่เอาไปดานเอาไปให้
สวัสดีครับท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน บริษัทขนส่งจำกัดรู้สึกเป็นเกียรติที่มีโอกาสได้รับใช้ผู้โดยสารทุกท่านในการเดินทางจากต้นทางกรุงเทพมหานครสู่ปลายทางนครหลวงเวียงจันทร์ด้วยระยะทาง 648 กิโลเมตรซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางโดยประมาณ 12 ชั่วโมง 30 นาทีทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรในระหว่างการเดินทางครับ โดยบริษัทได้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่านเป็นหลักจึงได้จัดให้มีพนักงานขับรถที่มากด้วยประสบการณ์ไว้คอยผลัดเปลี่ยน2ท่านซึ่งมั่นใจได้ว่าเราจะนำผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางนครหลวงเวียงจันทร์โดยสวัสดิภาพครับ พนักงานขับรถท่านที่1ซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ขณะนี้คือคุณประพลตอมจันทึกพนักงานขับรถท่านที่2คุณเจรนัยบุญรอดดิตและกระผมพานุวิทย์แก้วรักษาปฏิบัติหน้าที่พนักงานบริการครับ ที่นั่งของผู้โดยสารทุกท่านสามารถปรับระดับเอนนอนได้โดยใช้มือข้างหนึ่งงัดคันบังคับที่อยู่ใต้พนักวางแขนฝั่งซ้ายหรือขวามือของท่านขึ้นเพื่อปรับระดับเอนนอนลงไปให้ได้ระดับตามที่ท่านต้องการส่วนคันพักน่องอยู่ถัดลงไปนะครับ ที่เก็บสัมภาระช่องปรับทิศทางความเย็นอยู่เหนือศีรษะของท่าน ห้องสุขภัณฑ์ห้องน้ำอยู่ชั้นล่างตรงประตูทางขึ้น ประตูทางออกฉุกเฉินมีทั้งหมด4ทางบนหลังคาด้านหน้าและด้านหลัง2ทาง และช่วงท้ายห้องผู้โดยสารฝั่งขวามือชั้นบนและชั้นล่าง2ทาง เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของตัวท่านเองกรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยทรัพย์สินมีค่าควรเก็บไว้กับตัวท่านในระหว่างการเดินทางบริการของเราจะจอดพักรับประทานอาหารที่จุดพักรถบขส.โคราชเป็นเวลา 20 นาทีเพื่อให้ท่านได้ผ่อนคลายอิริยาบถคูปองอาหารที่ติดมากับตัวโดยสารของท่านสามารถแลกรับบริการอาหารและเครื่องดื่มได้ตามอัธยาศัยตลอดการเดินทางขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านงดสูบบุหรี่งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดบนรถโดยสารตลอดระยะเวลาในการเดินทางอีกสักครู่กระผมจะบริการท่านด้วยน้ำดื่มและอาหารว่างครับหากท่านมีข้อสงสัยต้องการบริการอื่นๆเพิ่มเติมสามารถเรียกใช้กระผมได้ตลอดระยะเวลาในการเดินทางครับผู้โดยสารต้องการลงณจุดใดขอความกรุณาแจ้งให้กระผมได้รับทราบก่อนถึงจุดจอดนั้นๆด้วยนะครับและเพื่อเป็นการปฏิบัติตามมาตรการรักษาความปลอดภัยในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาในการเดินทางงดย้ายที่นั่งในระหว่างการเดินทางและควรเลี่ยงการรับประทานอาหารบนรถโดยสารตลอดการเดินทางหากมีความจำเป็นให้แจ้งพนักงานประจำรถนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและเพลิดเพลินในการเดินทางกับบขส.ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ